สักการะพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุของพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะในวันที่ ห้าถึงแปด มีนาคมนี้ค่ะ จังหวัดเชียงใหม่ขอเชิญประชาชนและศาสนิกชนในจังหวัดเชียงใหม่พร้อมทั้งจังหวัดใกล้เคียงร่วมกราบสักการะพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุของพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในระหว่างวันที่ ห้าถึงแปด มีนาคมนี้ณ หอคำหลวงอุทยานหลวงราชพฤกษ์ตำบลแม่เหียอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ค่ะ โดยจะมีการแจกบัตรคิวจำนวน สอง รอบด้วยกันนะคะ แบ่งเป็นรอบเช้าในเวลา แปดนาฬิกา จำนวนไม่เกิน สามพัน คนค่ะ และในรอบบ่ายเวลา สิบสองนาฬิกา จำนวนไม่เกิน สามพัน คนเช่นเดียวกัน ซึ่งจะจัดที่บริเวณเต็นท์ลงทะเบียนวงเวียนราชพฤกษ์ อุทยานหลวงราชพฤกษ์จังหวัดเชียงใหม่ และในวันที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา หรือว่า ห้าโมงเย็นค่ะ จะมีการจัดริ้วขบวนอัญเชิญอย่างยิ่งใหญ่โดยจะเคลื่อนขบวนจากบริเวณประตูช้างค้ำมายังหอคำหลวง อุทยานหลวงราชพฤกษ์ อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุ และพระอรหันตธาตุขึ้นสู่มณฑปที่ประดิษฐานบนหอคำหลวง
สำหรับโครงการอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุของพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะจากสาธารณรัฐอินเดียมาประดิษฐานเป็นการชั่วคราวในครั้งนี้ทางรัฐบาลโดยกระทรวงวัฒนธรรมร่วมกับรัฐบาลอินเดียกระทรวงวัฒนธรรมอินเดียสถานเอกอัครราชทูตอินเดียประจำประเทศไทยสถาบันโพธิคยาวิชาลัย เก้าร้อยแปดสิบ หน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนจัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวส่งเสริมการเผยแผ่พระพุทธศาสนาและส่งเสริมสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างทั้งสองประเทศคือประเทศไทยและประเทศอินเดียนั่นเองค่ะ
ค่ะ ก็ขอเชิญชวนนะคะ พุทธศาสนิกชนในวันที่ ห้าถึงแปด มีนาคมนี้นะคะ